เวลาที่เราผัดหมี่โคราช บางครั้งและหลาย ๆ ครั้ง เส้นหมี่จะแข็ง รู้ไหมครับว่าสาเหตุของการที่เส้นหมี่นั้นแข็ง มีสาเหตุหลักๆอยู่ 3 สาเหตุ 1 ก็คือมาจากโรงงานผู้ผลิตเส้น หลายๆ โรงงานนะครับที่ผลิตเส้นหมี่โคราชก็จะมีสูตร หรืออัตราส่วนหรือกระบวนการผลิตที่ไม่เหมือนกัน บางโรงงานอาจจะผลิตโดยใช้เมล็ดข้าวเจ้าอย่างเดียว บางโรงงานผลิตโดยใช้แป้งข้าวเจ้าผสมด้วย บางโรงงานใช้เมล็ดข้าวเจ้า แต่เมล็ดข้าวเจ้าในแต่ละสายพันธุ์ คุณสมบัติที่ออกมาก็ให้คุณภาพของเส้นที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นบางโรงงานที่ผลิตโดยส่วนผสมยังไม่ลงตัวหรือว่าแผ่นนั้นหนาเกินไป ก็ทำให้เส้นหมี่นั้นออกมา จึงทำให้แข็งได้ สาเหตุที่ 2 ก็คือเกิดจากเวลาที่เราผัดเราใส่น้ำน้อยเกินไป บางทีอาจจะด้วยเราทำตามฉลาก เพราะผู้ผลิตเขาระบุน้ำให้เราใส่มาในฉลากน้อยเกินไป หรือบางทีเขาระบุมาถูกต้องแล้ว แต่เราไม่ได้อ่านฉลาก แล้วเราก็ใส่น้อยเกิน บางทีเขาระบุให้ใส่น้ำ 300 ml แต่เราใส่แค่ 200 ml หรือ 250 มันก็น้อยเกินไปไม่เพียงพอที่จะทำให้เส้นหมี่นั้นสุก เส้นหมี่ก็เลยแข็ง สาเหตุที่ 3 ก็คือเวลาที่เราผัด เราเปิดไฟแรงเกินไป เวลาที่เราผัดนะครับ มันจะมีทั้งน้ำปรุงทั้งน้ำเปล่าที่ใส่ผสมกันได้ที่เสร็จปุ๊บแล้วก็มีเส้นอยู่ในนั้น ถ้าเราเปิดไฟแรงเกินไปเร่งมันแรงเกิน น้ำตัวนั้นมันจะงวดก่อน มันจะแห้งก่อน เส้นมันจะไม่สุกครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะผัดเส้นหมี่นั้น เราจะต้องใช้ไฟกลางๆครับ ไม่ต้องเร่งแรงครับ ใจเย็นๆ เพราะเส้นหมี่เขาเหนียวนุ่มอยู่แล้ว เราค่อยๆผัด รับรองว่าคุณจะได้เส้นหมี่โคราชที่เส้นเหนียวนุ่มอย่างแน่นอน ถ้าคุณชอบสาระดีๆ จากช่องของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจเพจหมี่โคราชพร้อมน้ำปรุงกันไว้ด้วยนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ และสิ่งดีๆ ที่เรามอบให้กับคุณสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ